ในสนามเด็กเล่นมีวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแรงเหวี่ยงหลายอย่าง เล่นสนุกกันแล้วก็ได้เวลาที่จะ การทดลองน่าทึ่งเกี่ยวกับแรงเข้าหาศูนย์กลาง นักทดลองแจกลูกเหล็กกลมๆพร้อมกับกะละมังขนาดกลางให้กับเด็กๆเมื่อใส่ลูกเหล็กลงไปในอ่าง จากนั้นหมุนอ่างให้เป็นวงกลม ก็จะเกิดเรื่องสนุกที่ไม่คาดคิดขึ้น โอ้โห เพราะแรงหมุนทำให้ลูกเหล็กเคลื่อนที่เป็นวงกลมไปตามพื้นผิวของอ่างเหมือนกับรถไต่ถัง แรงที่ทำให้ลูกเหล็กหมุนอยู่ได้นี้เรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นลูกโป่งใสๆใบนี้ กับเหรียญ5 บาทล่ะช่วยกันคิดหน่อยสิครับว่าเราต้องทำยังไงจึงจะสามารถทำให้เหรียญเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้เหมือนกับลูกเหล็กกันนะ
เป็นจั่งใด
ไปเลย
พอได้ไปขึ้น
โอ้เสร็จแล้วบัดนี้ เอาสมองอะ โอ้ยจริงแล้วจริงแล้ว
เอางี้ถามน้องๆก่อนดีกว่า วิธีการที่จะทำให้เหรียญ5 บาทเนี่ย ไปไต่ถังเหมือนกับไต่ถังนะ แต่นี่ไต่ลูกโป่งเนี่ย วิธีการของน้องทำยังไงครับ
เพราะว่ามันเป็นแรงเหวี่ยง อยู่ในลูกโป่งมันเป็นกลมๆก็เลยคิดเอาเหรียญเอามากลิ้ง
ครับ
<laughs> ลูกโป่งค่ะ
อ๋อ
แล้วแรงเหวี่ยงนี่สร้างมาจากไหนครับ
แรงเบี่ยง
แรงเรา
แรงเราหมุนค่ะ แล้วก็
หมุนลูกโป่งแล้ว
ลมอยู่ในลูกโป่งค่ะ
อ๋อเขย่า
มันมีลม มันบ่
โอเคก็คือสร้างแรงเหวี่ยงโดยการเอามือเขย่าลูกโป่งใช่ไหมครับทำให้เหรียญเนี่ยมันขยับเป็นวงกลมได้
ครับ
หมุนแล้วจับมันนิ่งๆนิ่งๆและนี่มันก็จะกลายเป็นเหรียญ5 บาทไต่ถังหมี
แต่ถังของเราเป็นลูกโป่งครับ
ถังของเราเป็นลูกโป่งนั่นเองนะครับ